กังหันนำโชคส่งเสริมดวงชะตา หนุนดวงเสริมความโชคดีเป็นทวีคูณให้กับชีวิต จากตำนานเล่าขานความศักดิ์สิทธิ์ของท่านพ่อแชกง ที่สืบทอดมายาวนานกว่า 300 ปี ด้วยบารมีขององค์ท่านพ่อแชกง ที่ปกป้องคุ้มครองลูกหลาน ผู้ที่ศรัทธาท่านมาโดยตลอด จึงเป็นที่มาของการนำกังหันนำโชค 4 ใบพัด มาบูชาครอบครองตลอดจนเลือกใส่ติดตัวอยู่เสมอ ด้วยความเชื่อความศรัทธาว่า บารมีของท่านพ่อแชกงและกังหันนำโชค 4 ใบพัด จะช่วยส่งเสริมบารมีปกป้องคุ้มครองและนำโชค ปัดเป่าและพลิกผันเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องที่ดี ตามตำนานยังเล่าขานกันมาอีกว่า วัดแชกงหมิว เป็นดั่งปลายทางแห่งการแก้ปีชง ผู้ใดที่กำลังเจออุปสรรคชีวิตทุกข์ใจ ชีวิตสิ้นไร้ไม้ตอก หากได้ขอพร ขอบารมี องค์ท่านพ่อแชกง ท่านปกป้องคุ้มครองและบันดาลสุขโดยการตั้งจิตอธิษฐานผ่านกังหันนำโชค 4 ใบพัดนี้ ย่อมมีโอกาสที่ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จากเรื่องติดขัดกลับมามีช่องทางให้คลี่คลาย จากปัญหามากมายมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ จากโชคลาภไม่เคยมี กลับมีความโชคดีเข้ามาเยือน จากเจ็บไข้ได้ป่วยรักษาเรื้อรัง กลับเจอผู้เชี่ยวชาญช่วยรักษาให้หายทันเวลา ทั้งหมดนี้เป็นความโชคดีที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ผ่านประสบการณ์จริงของผู้ที่ศรัทธาท่านพ่อแชกงและครอบครัวกังหันนำโชค 4 ใบพัด มีรีวิวจริงมากกว่าแสนคน รวมไปถึงผู้คนอีกนับล้านทั่วโลกที่ต่างมุ่งมั่นตั้งใจ เดินทางไปกราบไหว้ขอพรขอบารมีองค์ท่านพ่อแชกงที่วัดแชกงหมิวเกาะฮ่องกง แม้ตอนนี้จะไม่สามารถเดินทางไปฮ่องกงได้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลใจอีกต่อไป เพราะปัจจุบันบริษัท Tanyarat Gems เราเป็นบริษัทที่เปี่ยมล้นไปด้วยความศรัทธา มุ่งมั่น ตั้งใจเป็นสะพานบุญให้กับผู้คนมากมายที่ศรัทธาองค์พ่อแชกงเช่นกัน อีกหนึ่งบทพิสูจน์ความสำเร็จจากผู้บริหาร Tanyarat Gems สู่การทำหน้าที่เป็นสะพานบุญนำเข้ากังหันนำโชค ที่ออกแบบตามหลักฮวงจุ้ย จิวเวลรี่มงคล เครื่องประดับมงคล มาส่งมอบให้กับผู้คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการส่งต่อความเฮงและความโชคดีเฉกเช่นเดียวกัน เพราะกังหันนำโชคคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีไม่รู้จบ กังหันนำโชคส่งเสริมอย่างไร กังหันนำโชคมีสัญลักษณ์เฉพาะตัวเป็น4ใบพัดมหามงคลนำพาความโชคดีความก้าวหน้ามาให้กับชีวิต เหมาะกับผู้บูชาที่ต้องการส่งเสริมให้ชีวิตสมหวังขอพรสิ่งใดสำเร็จดั่งใจปรารถนา หน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้า การขอพรให้ประสบความสำเร็จควรขอให้ชัดเจน ขอพรเพียงอย่างเดียว การตั้งใจอธิษฐานหากต้องการสำเร็จสมหวังให้หมุนใบพัดไปข้างหน้าเพื่อส่งเสริมให้พรนั้นสำเร็จสมหวังรวดเร็วทันใจ หากต้องการปัดเป่าอุปสรรคสิ่งที่ไม่ดี อันตรายต่างๆที่อยู่รอบตัวเราให้หมดไปนั้น ขอให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต กังหันนำโชคมีหลายแบบทั่วไปที่นิยมบูชามี 3 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 คือกังหันนำโชคที่เป็นไม้โมบาย เป็นกระดาษสี พับเป็นรูปกังหันที่หมุนได้เมื่อมีลมมากระทบ กังหันจะหมุนเร็วมาก เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ดึงดูดสิ่งที่ดีให้กับบ้าน นิยมติดตั้งไว้ที่หน้าบ้าน หน้าร้าน หน้ากิจการ แบบที่ 2 คือกังหันนำโชคแบบตั้งโต๊ะ มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ สามารถเลือกบูชาได้ เพื่อหมุนขอพรทุกวัน แบบที่ 3 คือกังหันนำโชคที่ออกแบบมาเสมือนเครื่องประดับ เป็นจี้กังหัน แหวนกังหัน กำไลกังหัน ต่างหูกังหัน และมีดีไซน์ที่โดดเด่น ฝังด้วยเพชรแวววาว ประกายระยิบระยับ โดยเน้นการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยมงคล มีการเสริมพลังด้วยการทำพิธีไข่กวง เป็นพิธีมหามงคลและศักดิ์สิทธิ์มาก จุติพลังบารมีขององค์มหาเทพท่านพ่อแชกง สู่ในองค์กังหันนำโชคทุกองค์ ก่อนบูชา สวมใส่ ให้สวดมนต์คาถาขอพรอันเป็นมงคลตามคำแนะนำที่คุณใหม่ให้ไว้ เมื่อสวมใส่แล้วเชื่อกันว่ากังหันนำโชคเป็นเหมือนสิ่งเตือนใจให้เข้มแข็งกล้าหาญดุจดั่งพลังขององค์มหาเทพท่านพ่อแชกงผู้ชนะปัญหาอุปสรรคทั้งปวงเป็นที่รักของกัลยาณมิตรเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดหากท่านใดได้ครอบครององค์กังหันนำโชคและหมั่นขอพรมีความศรัทธาในพระองค์ชีวิตจะได้รับพลังบวกทุกวันแน่นอนผู้บูชาสามารถสวมใส่กังหันนำโชค4ใบพัดติดตัวเป็นเครื่องประดับได้ตลอดเวลาเพื่อขอพรเพื่อส่งเสริมการเงินให้ไม่ติดขัดมีกระแสเงินสดหมุนเวียนมีเงินใช้ไม่ขาดมือหรือขอพรเพื่อส่งเสริมขอโชคลาภอำนาจบารมีคิดหวังสิ่งใดก็สำเร็จสมหวังดั่งใจปรารถนาหรือขอพรเพื่อขอให้เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยหลายท่านขอพรเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเป็นคนที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตและหลายท่านขอพรเพื่อให้กังหันนำโชคช่วยปรับเสริมพลังฮวงจุ้ยพร้อมเปิดรับพรอันประเสริฐทั้ง4ประการได้แก่ปัดเป่าสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไป เปิดดวงรับทรัพย์มีสุขภาพที่ดีและนำพาความสำเร็จมาให้ นับถอยหลังจากปีเก่าจะเข้าสู่ปีใหม่นี้ขอให้คุณได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเป็นของขวัญให้กับตัวคุณเองหรือมอบให้กับญาติผู้ใหญ่เจ้านายคนที่คุณเคารพรักกังหันนำโชคสี่ใบพัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีที่ถูกส่งต่อสืบทอดกันมานับร้อยร้อยปีพร้อมให้คุณครอบครองแล้ววันนี้ไม่ต้องเดินทางไปถึงเกาะฮ่องกงวันนี้ Tanyarat Gems ได้คัดสรรและออกแบบกังหันนำโชคถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยมหามงคลที่ดีและองค์ปี่เซียะมหามงคลทองคำแท้ที่นำเข้าจากเกาะฮ่องกงและทุกองค์ได้ผ่านการทำพิธีไขกวงเบิกเนตรจุติพลังอันเป็นมงคลแล้วทุกชิ้นจากเกาะฮ่องกงวัดแชกงหมิวพร้อมส่งมอบความโชคดีให้กับคุณแล้ววันนี้ค่ะ เพราะโชคชะตาชีวิตเก่งอย่างเดียวอาจไม่พอเลือกส่งเสริมชะตาชีวิตในแบบที่คุณสามารถทำได้ทันทีแล้วสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจบารมีขององค์มหาเทพท่านพ่อแชกงจะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จดั่งใจที่ต้องการ